สวัสดี The People ครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามCHANGOK TOUR ONLINE ครับ วันนี้แอดมินจะพาทุกท่านไปตะลุยภาคเหนือฤดูฝน ไปลุยป่าเชียงใหม่กันครับ เราเริ่มจากทางด่วนนะ ก็เรียกว่าช่วงบางนาบางปะอินนะครับ ถนนช่วงอุดรรัตยานะเราไปถึงทางหลวงแผ่นดินหมายเลขเก้าเลี้ยวขวาแป๊บหนึ่งแล้วก็ออกซ้ายทลสามสิบสองถนนเอเชียนั่นเองครับ ประตูสู่ภาคเหนือครับ วิ่งตรงไปเรื่อยๆจนสุดซอยนะครับ ถึงจังหวัดนครสวรรค์ผ่านหลายๆซอยผ่านหลายๆซอยนะ ผ่านหลายๆจังหวัดครับ อยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีเข้านครสวรรค์นั่นเองนะทลหนึ่งนะครับ พอเข้าทลหนึ่งสักแป๊บหนึ่งเราจะเลี้ยวซ้ายออกถนนบายพาสครับทลหนึ่งสองสองทลหนึ่งสองสองนะครับ เป็นบายพาสสามารถที่จะเชื่อมต่อทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งแล้วยังสามารถวิ่งตรงไปสุดทลหนึ่งหนึ่งเจ็ดก็เส้นไหนเส้นนครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกนั่นเองครับก็คือเป็นถนนเส้นตัดใหม่ ซึ่งเส้นนี้ก็สามารถเดินทางไปสู่จังหวัดเชียงใหม่ได้เช่นเดียวกันผ่านอุตรดิตถ์เด่นชัยเลี้ยวซ้ายออกทลสิบเอ็ดลำปางเชียงใหม่นั่นเองครับ วันนี้นะแอดมินจะพาทุกท่านเดินทางสู่จังหวัดลำปางครับ ซึ่งโซนที่จะว่าถึงก็คือ กำแพงเพชรตากและจังหวัดลำปางครับ ซึ่งโซนนี้เป็นโซนถ้ากล่าวง่ายๆคือนครสวรรค์คือสะพานสู่ภาคเหนือ ถ้าจะบอกว่าตากกำแพงเพชรลำปางก็น่าจะเป็นประตูบ้านแล้วล่ะครับ สู่ภาคเหนือนั่นเองครับ ซึ่งเราเดินทางบนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งผ่านเข้านครสวรรค์กำลังจะเข้าเขตตากก็อย่าลืมแวะอุดหนุนชาวบ้านนะครับ ซื้อข้าวมะลิแอดมินจะจอดซื้อเป็นประจำถนนโซนนี้สวยครับ วิ่งตรงไปเรื่อยๆ ผ่านจังหวัดตาก จังหวัดตากเป็นจังหวัดที่ใหญ่นะ แต่ตัวจังหวัดเล็ก ถ้าท่านจะไปพบความยิ่งใหญ่จริงๆ คือเลี้ยวซ้ายออกทลสิบสองไปแม่สอดนั่นเองครับ บางเว็บไซต์บางอะไรต่างๆ บอกว่าตากเป็นจังหวัดเล็กๆ ไม่ใช่เลยพื้นที่ใหญ่มากๆ ติดน่าจะหนึ่งในห้าของจังหวัดที่มีพื้นที่กว้างขวางของจังหวัดในประเทศไทยครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดจะออกไปตรวจแต่ละทีพื้นที่แต่ละทีต้องใช้เวลาเป็นวันๆครับ ในที่นี้ก็ขอจะกระโดดข้ามเลยจังหวัดตากไปเลยนะ เพราะว่าจังหวัดตากส่วนใหญ่จะผ่านกันนะครับ จะไปเที่ยวก็ต้องออกไปแม่สอด อุ้มผางพบพระไปนู่นเลยครับ เราจะกล่าวถึง กำแพงเพชรนะ กำแพงเพชรนี่ก็สามารถที่จะตั้งใจเดินทางไปเที่ยวได้จริงๆเหมือนกัน เพราะว่ามันมีถนนประวัติศาสตร์สุโขทัยตากกำแพงเพชรเนี่ยเชื่อมต่อกันเป็นเมืองเก่าๆเนาะ เราจะว่ากันที่กำแพงเพชรนะครับ กำแพงเพชรก็อยู่ไม่ไกล สามร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานคร อ่า ถ้าเกิดตรงไปนะครับ ผ่านตากเลยนะครับ เพราะตากเนี่ยจะประมาณ สี่ร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตร อ่า ห่างจากกรุงเทพมหานครครับ
ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งหรือถนนเอเชียหมายเลขสองหรือ เอ เอช เอช ฮ่องกงนะครับสองช่วงกำแพงเพชรตาก แล้วก็ลำปางเป็นถนนที่สวย โล่งตาโล่งใจเส้นหนึ่งนะครับ วิวงาม แต่ข้อที่ต้องระมัดระวังก็คือ รถใหญ่เยอะก่อนที่เขาจะเลี้ยวซ้ายออกทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สิบสอง นะเพื่อไปส่งของที่แม่สอดนะครับ รถใหญ่จะเยอะถนนโล่งตรงก็ระมัดระวังด้วยนะ สังเกตว่ารถใหญ่เยอะมากนะแล้วก็ทำความเร็วได้ไม่เยอะ ไปกันต่อและช่วงที่ขับสนุกหรือช่วงที่ต้องระมัดระวังโซนหนึ่งของทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งก็คือช่วง ลำปางนะครับช่วงเถิน โค้งคดเคี้ยวนะครับแต่ว่าขับสนุกเพราะว่ามันเป็นสี่เลน ตลอดสาย ถ้าจะไปเชียงรายนะฮะก็ ถือว่าเส้นนี้เป็นเส้นที่ขับสบายที่สุดแต่ไกลหน่อย นะครับแต่ถ้าไปเชียงใหม่ก็เป็นเส้นตรง สบายๆครับถ้าใครจะออกน้ำตกคลองวังเจ้านะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าให้เลี้ยวซ้ายตรงด้านหน้านะก็ถือว่าเป็นน้ำตกที่สวยอ่าเส้นหนึ่งเหมือนกันเดี๋ยวถ้ามีเวลามีเวลามีโอกาสอาจจะพาไปรีวิวนะครับช่วงนี้เนื่องจากอ่าสถานการณ์โรคติดต่อนะ เพราะว่าบางส่วนก็ยังไม่เปิดอันนี้คลองที่ข้ามเดี๋ยวเรียกคลองวังเจ้านะครับ สังเกตเห็นภูเขาด้านหน้าก็คือเป็นเขตของอ่าจังหวัดตากแล้วนะครับ เนี่ยข้ามคลองมาเนี่ยก็คลองวังเจ้ามาเนี่ยก็คือคลอง อ่าเขตแดนนะระหว่างตากกับกำแพงเพชรอันนี้ผมอยู่โซนจังหวัดตากเดี๋ยววิ่งไปสักพักหนึ่งก็จะมีโค้งทลสิบสองนะครับ ให้ออกแม่สอด นะครับ ครับเข้าเขตตำบลแม่ท้อนะครับก็เลยไปอีกสักสิบกว่ากิโลเมตรก็เข้าตัวอำเภอเมืองตาก แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็เดี๋ยวก็จะเจอทลสิบสองเลี้ยวซ้ายไปนะครับช่วงนี้วิวจะงาม ยกให้เป็นโซนที่ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งหรือทลหนึ่งที่จะไปโซนไปเชียงใหม่นะไม่ใช่ไปเชียงราย ไปเชียงใหม่เนี่ยที่จะไปต่อทลสิบเอ็ด ก็ถือว่า โซนเนี้ย สวยที่สุดนะครับระหว่างตาก ลำปาง นะครับจะสวยวิวงามงาม ครับด้านหน้าทลหนึ่งสามห้าหนึ่งนะครับหนึ่งสามห้าหนึ่งนี้ก็สามารถไปทะลุทล สิบสองได้นะครับ สั้นๆนะ ไม่ต้องไป ติดที่ไฟแดงทลสิบสองตัดกับทลหนึ่งนะครับก็แวบออกไปได้เลยนะครับก็อาจจะหลงหน่อย เธอต้นกระบากใหญ่แรงต่างนะครับ ครับแม่สอดจากแยกนี้ไปก็แปดสิบห้ากิโลเมตรแล้วเข้าไปตากก็ถ้าดูในป้ายนะครับแปดกิโลแต่ถ้าไปตัวของตัวจังหวัดหรือ ที่ทำการของจังหวัดเลยเนี่ยมันก็สิบกิโลนะครับประมาณนั้นนี่คือทลสิบสองนะครับ ประมาณนี้แต่เราจะตรงไปนะครับ วันนี้จะไปเถินลีต่อนะครับแยกนี้ก็เป็นแยกใหญ่ตอนนี้ก็เป็นคอนกรีตคอนกรีตเรียบร้อยนะ นะครับ ไปสักแป๊บหนึ่งประมาณยี่สิบโลก็จะเอ๋ดอยลวกนะครับด้านซ้ายนี้ โอเค ออกซ้ายนี้นะครับก็สามารถไปทลหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าได้นะ นะครับไปออกแม่ละมาด อ๋อแม่น้ำปิงก็น้ำเยอะดีเหมือนกันนะครับ
ส่วนลำปางก็จะร่วมๆหกร้อยกิโลเมตรลำปางเนี่ยมันเป็นจุดที่ว่าประตูหน้าบ้านสู่ภาคเหนือตอนบนละนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนหรือจังหวัดพะเยาเชียงรายครับซึ่งจังหวัดลำปางเนี่ยสามารถเดินทางมาได้อ่าสองเส้นนะเส้นเก่าก็คือเส้นนี้แหละทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งก็จะมีความเป็นอมตะอยู่ถ้าเป็นถนน อ่าเป็นภาษาอาเซียนถนนสายเอเชียเขาจะเรียก เอ เอช ฮ่องกงนะครับสองถนนเอเชียหมายเลขสองนะครับช่วงโซนที่สวยและขับสบายสบายก็จะเป็นช่วงกำแพงเพชร ตากแล้วก็ลำปางครับจะถนนตรงๆมันจะคู่ขนานกับไปทางขวาท่านจะมองว่าเป็นเส้นใหม่มีถนนเส้นใหม่ที่ตีควบคู่กันก็คือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับก็จะเป็นนครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกนั่นเองเรียบกันไปจนถึงเด่นชัยนะครับโซนนั้นก็จะเริ่มเป็นทลสิบเอ็ดละ นะแล้วก็ตรงไปเด่นชัยเลี้ยวซ้ายก็จะสามารถ มาลำปางได้เช่นเดียวกันเป็นเขาเรียกถนนตัดใหม่เนาะก็จะใกล้กว่าเส้นนี้น้อยๆนะครับไม่กี่กิโลเมตร หรือจะมาเส้นนี้ถ้าจะไปเชียงใหม่ผมว่าเส้นนี้ไปง่ายกว่านะ นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ เส้นนี้จะสี่เลนตลอดสาย
ครับด้านหน้านี้ก็คือไปอำเภอบ้านตากนะครับบ้านตากแล้วก็แม่ละมาดไปจะรุทลหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าได้ นะครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าเนี่ยก็จะเป็นสามแยกนะครับแล้วก็ไปจะโหลดเส้นทางที่มาจากตัวอำเภอเมืองตากนี่นะครับตรงนี้จะเลียบคลองชลประทานไป แล้วก็จะมีข้ามแม่น้ำปิงนะครับถ้ามาจากโซนนี้ โอเคเราไปเถินเถินก็เจ็ดสิบกว่ากิโล นะครับ
ถ้าเป็นเส้นใหม่นะครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนี่ยก็ตอนนี้เป็นสี่เลนตลอดสายแล้วแต่ทรสิบเอ็ดยังไม่สี่เลนตลอดสายโดยเฉพาะช่วงเด่นชัยไปลำปางหนาวมากนะครับ ก็เชียงใหม่ถือว่าเป็นจังหวัดที่สำคัญครับเป็นเส้นทางแห่งความสุขเป็นเส้นทางที่เราจะ ออกไปหา สิ่งใหม่ๆโดยเฉพาะฤดูฝนครับ
ครับด้านหน้าไปเขื่อนภูมิพลนะครับทลหนึ่งสามห้าเจ็ดเข้าไปลึกเหมือนกันแหละประมาณร่วมสามสิบโล อ่านะครับอันนี้เขียนเขื่อนยี่สิบสามนะครับเอาก็จริงก็นั่นแหละ ใกล้ๆเคียงกับ อ่าสามสิบโลเพราะไปวนด้านในด้วยนะครับประมาณนั้นป้ายก็บางอันก็บอกสิบเจ็ดบ้างอะไรบ้างอยู่ที่ว่าไปอ่าโฟกัสที่จุดไหนนะครับนี่ฮะ เขื่อนภูมิพล
ท่านจะพบกับความเขียวชอุ่มพุ่มไสวของต้นไม้ข้างทางบรรยากาศเมฆหมอกมาล้อเล่นอยู่ข้างทางวิวเป็นล้านระยะทางจากกรุงเทพมหานครก็ร่วมๆเจ็ดร้อยโลนะครับขาดบวกลบเล็กน้อยไม่เกิน
จังหวัดตาก
สี่ถึงห้า กิโลเมตรครับ เดินทางมาง่ายครับเชียงใหม่ก็มาได้หลายเส้นทางตามที่ผมบอกไม่ว่าจะเป็นเส้นใหม่หรือเส้นเก่าสำหรับเราชาวCHANGOK TOUR ONLINE ก็นิยมขับรถครับก็สัมผัสบรรยากาศตั้งแต่หยิบกุญแจรถเสียบเข้าไปที่ เบ้ากุญแจหรือกดปุ่มพุชสตาร์ทเราก็ เห็นความชุ่มฉ่ำทุ้มอยู่ในใจแล้วครับในการเดินทางออกสู่ ภาคเหนือฤดูฝนครับ ครับการเดินทางนะ ตามสไตล์ไทยๆนะครับเราจะไม่มีการตัดตรงนะจะเชื่อมต่อในหลายๆเส้นครับข้ามแม่น้ำปิงมาแล้วไม่ตรงนะครับออกซ้ายไปทลหนึ่งวิ่งตรงไปเรื่อยๆช่วงที่ผมชอบที่สุดนะครับคือช่วง
วะเด่นชัย ข้ามฟากไปอุตรดิตถ์กันชน นี่ครับอุทยานแห่งชาติแม่วะ โซนนี้โซนแม่วะเด่นชัย
คือเขาพลึงนั่นแหละครับเขาพลึงเด่นชัยท่านมองไปด้านขวาตลอดจะเห็นภูเขานะครับสวยงามแล้วถ้ามีฝนตกจะเห็นเมฆหมอกมาล้อเล่นอยู่ข้างทางวิวเป็นล้านมินจะออกเถินลีทลหนึ่งศูนย์หกซึ่งจะเป็นคลิปต่อไปที่จะรีวิวให้ทุกท่านได้ทราบมาถึงตรงนี้เจอปั๊มปตทปั๊บก็จอดพักเติมน้ำมันน้ำมันก่อนออกจากปตทเลี้ยวซ้ายไปนิดนึงก็จะเจอทลหนึ่งศูนย์หกเราเลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆนะครับเพราะถ้าท่านเจอปั๊มเชลปั๊มใหญ่ก็แสดงว่าเลยทลหนึ่งศูนย์หกแล้ว เนาะน่าจะได้ไอเดียครับ
เดี๋ยวเราจะไปอีกเส้นหนึ่งก็ขอปิดคลิปนะครับรีวิวเส้นทางกำแพงเพชรตากลำปางไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวแอดจะไปไหนไปติดตามชมกันต่อไปครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันให้มีที่สุดค่ะในวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย